สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พายุฤดูหนาวเข้าพี่น้องลมแห้งแห้งอยู่ข้างนอก แค่ว่า ซื้อเห็ดขอนขาวมาแกงครับผมสดร้อนๆไปกินข้าวน้ำกันพี่น้อง พี่แก๊สเนี่ย แกงเห็ดขอนขาวครับผม
ไปเอา
แม่ทดลองไหมเนี่ยไม่ดังบ่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม ได้แกงเห็ดกับก้อย บักม่วงมึง ใส่ อะไรนี่ ใส่ที่รัดผมนี่โอ้ยก้อยบักม่วง โอ้ยก้อยปลาดุกใส่บักม่วง
มาพี่น้อง
น้ำปลาแดกเนื้อใส่หลายคน แซ่บพี่น้อง
ผักกระเดาบ่ขม
จ้า
เราเดินมาแล้ว
รถด่วนมาแล้ว หนาวหนาว อากาศเย็นครับ
มันยุ่ง
พ่อ
แกงเห็ดสดร้อนๆพี่น้อง
โอ้ หวานดีพี่น้อง หรือว่าลวกลิ้น ขอกินขางซ้ายเด้อขางขวาใส่งามเมื่อไหร่แล้ว จัง น้ำก่อยกระดูก
ผักกระเดาบ่ขม เอาข่อยก็เหนียวแต่บ่มื้อนี้
นี่น่าใส่ เอาเลย
ตำบักม่วงสุ่มๆใส่
ตำม่วงหน่อยใส่ ม่วงบักม่วงกำลังเกิดกำลังสุ่มแม่พี่น้องบ่ทันมีแกนหรอก ผักกระเดาบ้านข่อยบ่มีเด้อ อันนี้มีแต่ซื้อเลย น้ำต้นบ่มี
แต่ว่าต้นนี้บ่สมบ่ขมนี่อันนี้บ่ขม
ของสาธารณะกับบ่ทันออกน้ำดอนปูต่างจังซี่
เบิดแล้วบาดมาแล้ว
มันบานเมื่อแล้วล่ะ ปีนี้มันบ่ออกนะ
ท่านอีแม่ท่านอีแม่ไปหาเก็บแล้ว
หรือจังได๋
บ่มี พระเจ้าหานมันบ่
ครับ
สดฮ้อนๆพี่น้อง
ว่าสิก้อยคือยังกระปอม ยำปลาแดกคนรุด
ลวงสิ
มันรวม
อันนี้เนี่ยมากินของในบ้านมันหนาวมันข้างนอกมันลม
ว่าสิเฮ็ด แบบ บ้านที่มันมีปล่องไฟไหมคือยังเมืองนอกนะ ดังไฟ ถึงค่ะ มีปล่องควันนะ เท่เด้
ดังไฟผิงในบ้านอ่ะ
เออคือยังเมืองนอกนะ
ควันนี่บ่เอาบ่อุ่นนี่บ่
มันมีปล่อง โอ้น้องนอนเออน้องนอน
พ่อไป มองดูสิ
ดูสิ
ลองไปดูน้องสิ
น้องนอนน้องมานอนนี่ น้องมานอนนี่เร็ว นอนให้น้องนอนอุ่นๆอุ่นๆลูก น้องนอนอุ่นๆจ้า จ้า ห่มผ้าให้น้องด้วย เดี๋ยวน้องหนาว
เรื่องมือจะไปกินเขากันยังเนาะพี่น้อง
ลูกคอยกินเขาเลยด้วยพี่น้อง
กินไข่ กินไก่ไข่ไก่ กินทั้งไข่กินทั้งไก่
ป้าลองมองดูสิ พ่อป้าลองมองดูสิ
เอาน้องมาให้พ่อดู พ่อก็ลุกไม่ไหวเนาะ
พ่อ ป้าลองดูสิ
ขอไปเบิ่งน้องดูสิ
โอ้
เว้าเก่งเว้าเป็น
แล้วห่มผ้าให้น้องด้วยเอานี่เอาไป
ป้าลองดูสิ
แต่ละมื้อ
พ่อจะนั่ง
นางพ่อจ๋านาง น้อง
เวลาไปตลาดตะลี
น้อง จ้าเดี๋ยวพ่อขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ
ย่าน ย่านตะลูกปวดเลยพี่น้องอีหลี เอ๊ะ
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
พ่อไปเลย
โอ้ย
คือจังพี่น้องเห็นอะ เพียเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังน่ะเพียคนเอาแต่ของในตู้เย็นนะของที่แช่แข็ง มาเฮ็ด
ฮะ
ช่วงนี้ อีหลีพี่น้องช่วงนี้
เปิดดู เปิดดูตาตัดไม้
แย่ เพราะว่า ตาหน่อยก็มาเจ็บเนาะ แค่ก็บ่ได้ขายของอีก
ตาตัดไม้เฉย
มันก็ต้องสู้กันไป มันต้องบืนกันละ มันต้องมีสักมือแล้วที่เป็นมือของเฮาเนาะพี่น้อง อย่าคิดไปก็น้อยใจโชควาสนาโชคชะตาเจ้าของอยู่เลย
อาจารย์
ว่าดีที่ยังมีเฮียนอยู่
เอ๊ะนึกว่าน้อยใจว่าผัว ทุกข์
บ่ ต่อให้ทุกข์ต่อให้รวย ยามทุกข์ก็ทุกข์นำกันยามสุขก็สุขนำกันเนาะพี่น้อง บ่แม่นยามทุกข์ก็ทิ้งกันมันบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ที่สำคัญคือลูก พ่อกับแม่นี่ กินอีหยังก็ได้เด้พี่น้องแต่ว่าลูก คิดฮอดคิดเห็นลูก คิดเห็นนี่ อาเทีย มีการมีงานสิเข้าไปในบ้านจังซี่ หมู่เขาได้ของเล่นได้นั่นได้นี่ได้กินนั่นกินนี่เจ้าของบ่มีเงินซื้อให้ลูกสิ ก็สิแนมหน้าเขาเจ้า แค่คิดเด้แค่คิดเด้
ผู้ใดบ่มีลูกบ่ฮู้จัก
แค่คิดเด้ ว่า ถ้าเทียมื้อนึงแค่บ่มีเงินซื้อของให้ซื้อขนมให้ลูกกินจังซี่ ซื้อนมซื้อหยังให้ลูกสิแค่สิเฮ็ดจั่งใด
มันทรมานเด้อ มันทรมานบ่แม่นทรมาน ทรมานจิตใจเฮาแหมเวลาลูกอยากกินขนมเลี้ยวเมืองหน้าผู้อื่นจังซี่
อีหลี เพชรกับตาหน่อยเนี่ย
สิบ่พยายามให้ลูกขาดความ ขาดได้ไหมเห็นแล้วกลืนน้ำลายอึกอึกจังซี่ตาหน่อยสิเป็นคนจังซี่บอกแพ้ว่าเลย ถ้าไปร้านค้าถ้าลูกอยากกินหยัง ซื้อให้ลูกกินด้วย
เพชรกับตาหน่อยเนี่ยเคยได้พี่น้องเคยที่แบบว่า เหลือเงินติดตัวอยู่100เดียวอะ
เอาซ่อนข่อยไปใส่
เหลือเงินติดตัวอยู่100เดียวก็มี
พ่อ พ่อ เอาไว้
จ้าจ้าเขาเจ้าแต่เห็นยัง
ตัดใหม่
พ่อป้าลองดูสิ พ่อ
อ่ะ
ป้าลอง ป้าลอง
พ่อไปดูแล้วลุงตัดไม้ลุงตัดไม้
ป้าลอง
หนูจะเข้าไปในห้องเหรอ ห้องแม่ยังไม่ได้โอ้ย ปิด ห้องนอนห้องนอนเก่า
เพียพานี่นอนหนาโทรทัศน์ตะหน่อยนอนในห้อง
มันหนาว
ตอนแรก เพิ่นนอนเพิ่นล็อกห้องเลย ล็อกฮอดก่อน สักพักเพิ่นคือสิคิดว่าลูกเมียกูนอนอยู่ข้างนอก เพิ่นคือสิคิดนะเปิดก็ล็อกก็ล็อกล็อกเปิด <laughs> แม่นบ่
ไปทำทาแกงเจ้าเชีย
ข้อยก็บ่ได้ย้านเด้น่ะ
มันนั่นย่านเนาะ
เพิ่นคือสิคิดว่าลูกเมียกูนอนอยู่ข้างนอก
บ่ได้นอนในห้องนอนในห้องนี่
นอนในห้องเสียผ้า เพิ่นบ่นอนนำเพชรกับนี่เพิ่นเข้ามานอนทางในแล้ว
ถ้ายาบางเทื่อมัน
เพชรบอกเพชรนี่ลาบอกให้เพิ่นเข้าไปนอน
เหม็น
ให้เราไปนอนแต่เรายามมื้อคืนเราหาเที่ยเราเจ็บเราค้างน่ะเพชรรำคาญ <laughs> เนาะ
แต่ถ้ายาลูกเหม็นไหม
เฮ็ดให้คนข้างๆก็นอนบ่หลับมันโอ๊ยโอ๊ย
ถ้า ถ้ายาถ้ายา ถ้ายาอหย่างวะ
ยาที่เพิ่นซื้อมาให้
ยาเลี้ยงผาเรื่องเทียกับถ้ายาคอปเตอร์เพนนั่นสิมันเหม็นนี่เหม็น เพิ่นก็สิเอาผ้าห่มปิดหัวไว้ค้อมหัวมัน
วันนี้ ย้านเมียกับลูกย้านเฮ็ดบุ
ต้นนั้นก็เปิดไว้ บ่ได้ล็อก นอนในห้องอุ่นเด้อ
เพิ่นวันออกมาแล้วบ่
อืม
ท่านได้มีไผออกมาบ่
เพราะว่าเชียวถุงนอนนอนอยู่ ความหัวในบรรยากาศดี เปิดฟังเสียงฝนตกมันรับดีขนาด
เปิดคืน
อืม
ว่าคนเมื่อคืนหัวนอนหลับดีดีพี่น้อง
นี่เนี่ยก็แพร่ผ้าผมมักฟัง เรื่องเล่าผี ต้องเฟังการเยอะ
ถ้าเวลาสินอนนี่ที่บอกเลย
เปิดเพลงฟังผีเนี่ย
แม่เปิดเพลงฟังผีหลอกแน่
อืม
ถ้าเพิ่นสินอนแล้ว เพิ่นสิบอกเลยทุกมื้อ แม่เปิดเพลงฟังผีหลอกแหน่
คล้ายๆสิกล่อมไหม
ถ้าบ่เปิดเพิ่นก็นอนบ่หลับ
ตอนไหนพันมักฟังเสียงฝน <laughs> ฟังเสียงฝนตก ห่มผ้ามัน แม่นหน้าร้อนหน้าหนาว ฟังเสียงฝนตอนไหนก็ห่มผ้านอน หลับสบาย
อืม เน่เน่
โอ้เต้ <laughs> ลอยหลัง
อยู่ ไปไปแล้วพี่น้องมันบ่มีคนอยู่นอกบ้าน เพิ่นมาตัดไม้ ตัดไม้หน้าอื่นพุ่นดอกวะ
ปิดปิด
ฮัลโหล
บายบายฮัลโหล
บ๊ายบา ย
ปิดลูก อืม